ส่วนเรื่องความเป็นสมาชิกภาพสสของทางนายจตุพรพรหมพันธ์นะครับวันนี้มีความเห็นออกมาจากทางนายสุเทพเทือกสุบรรณโดยระบุว่าถ้าหากทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกตไม่ระบุชี้ขาดคุณสมบัติของนายจตุพรพรหมพันธ์กกตก็จะต้องรับผิดชอบในการต่อสู้คดีถ้าหากกกตถูกกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โดยนายสุเทพเทือกสุบรรณรักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตไม่ชี้ขาดสมาชิกภาพความเป็นสสของนายจตุพรพรหมพันธ์ว่าที่สสสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยว่าเป็นเรื่องที่กกตจะต้องรับผิดชอบในการต่อสู้คดีหากถูกกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะส่วนตัวของนายสุเทพนั้นมองว่านายจตุพรขาดสมาชิกภาพการเป็นสสแล้วตามกฎหมายซึ่งเรื่องนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์ได้หยิบยกขออภัยครับซึ่งเรื่องนี้ทางพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้หยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันแต่ก็มีสสบางคนของพรรคยื่นเรื่องฟ้องร้องซึ่งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้
นายสุเทพระบุด้วยค่ะว่าไม่กังวลกับการทำหน้าที่ฝ่ายค้านแม้รัฐบาลจะมีเสถียรภาพถึง สามร้อย เสียง โดยจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบ ส่วนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะเป็นเผด็จการรัฐสภาหรือไม่นั้น ต้องรอดูการทำหน้าที่ รวมถึงนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภา ทั้งนี้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยควรจะรับฟังความคิดเห็นของบรรดานักวิชาการ นักธุรกิจและประชาชนด้วย ส่วนที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องพ่ายแพ้ผลการเลือกตั้ง เป็นเพราะความผิดพลาดจากการวางยุทธศาสตร์ในการหาเสียง และหลังจากนี้พรรคประชาธิปัตย์จะต้องคุยเรื่องยุทธศาสตร์ให้มากขึ้น และต้องทำงานให้หนักขึ้น พร้อมกับย้ำว่าส่วนตัวเห็นว่าผู้ที่มีความเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มากที่สุด ก็คือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ
ส่วนกรณีที่ศาลโลกจะพิจารณากรณีปราสาทพระวิหารในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้นั้นนะครับทางด้านของนายสุเทพระบุว่าไม่เป็นห่วงส่วนตัวนายสุวิทย์คุณกิติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหัวหน้าผู้แทนการเจรจาฝ่ายไทยจะยังคงไปทำหน้าที่นี้อีกหรือไม่นั้นนายสุเทพระบุว่าไม่สามารถตอบได้ครับแต่ว่าที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ฝ่ายที่มีหน้าที่รับผิดชอบเข้าไปทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วรวมถึงไม่เป็นห่วงการทำหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศที่อยู่ในช่วงรัฐบาลรักษาการเพราะยังคงต้องทำงานอย่างต่อเนื่องไม่แบ่งแยกฝ่ายไหนซึ่งน่าจะต้องตัดสินใจทำงานไปในกรอบแนวทางเดิมก่อนจนกว่ารัฐบาลใหม่จะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง